แล้วอย่างนี้เราใช้สับปะรดนี่มันมีแบบเอ้ยต้องใช้พันธุ์นี้ทำเค็มบักนัดไหมหรือว่าแล้วแต่
ไม่จำเป็นแล้วแต่ได้
ได้หมดเลย
ได้หมดเลย
ขอให้เป็นหำๆหน่อย
ใช่
ติดเปรี้ยวให้ฉันหน่อยพอเลย
มันจะออกใช่
อ๋อ นี่อย่างต้นนี้ก็มีอีกลูกหนึ่ง
ใช่ครับ
อย่างนี้คือ
นี่ใช้ได้เลยครับใช้ได้เลยใช่
เหรอ นี่หักได้เลยนะครับรุ่นที่สามารถที่จะเอาไปทำเค็มบักนัดได้จะออกสีเหลืองปนเขียวแบบนี้ก็คือยังไม่สุกเต็มที่ไม่อ่อนจนเกินไป
ใช่ครับ ไม่อ่อนเกินไป
มันจะอยู่ครึ่งกลางอย่างเงี้ยหามๆหน่อยแล้วมันจะมีติดหวานเล็กน้อยใช่ไหม
ใช่ ติดหวานเล็กน้อยครับ
อ๋อแต่หลักๆเราอยากได้เปรี้ยว
อืม ใช่ คือ
เจออีกลูกหนึ่งแล้วแต่อันนี้เล็กหน่อย
อีกลูกหนึ่ง ครับ
รอ
ยังไม่นิยมครับ
อย่างนี้ครับ
ครับ
ก็ยังพอได้
ก็พอได้
อ๋อ
อันนี้มันจะเป็นปัตตเวียเป็นพันธุ์ปัตตเวียมาจาก
ครับ
ท่าอุเทน
พี่คงศิลป์ปลูกทั้งหมดด้วยไหมฮะหรือว่ามีหลากหลายพันธุ์
มีหลากหลายพันธุ์ครับ
ครับ
มันพันธุ์พื้นบ้าน
เออ
แถวบ้านเราจะเรียกว่าบักนัดหม้อ
อืม
สับปะรดหม้อ
ครับ
เออ
แล้วอย่างนี้เราใช้สับปะรดนี่มันมีแบบเอ้ยต้องใช้พันธุ์นี้ทำเค็มบักนัดไหมหรือว่าแล้วแต่
ไม่จำเป็นแล้วแต่ได้
ได้หมดเลย
ได้หมดเลย
ขอให้เป็นหามๆหน่อย
ใช่
ติดเปรี้ยวให้ฉันหน่อยพอเลย
มันจะออกใช่
อ๋อ
ออกเปรี้ยวหวานนั่นแหละ
ได้มาแล้วนะครับลูกนี้นี่สวยงามเลยตรงตำราเป๊ะ
ใช่ใช้ได้ครับ
มีอีกไหมครับเอาอีกไหมฮะ
มีอีกครับ
มา
ตรงนี้คือพันธุ์ สับปะรดพันธุ์พื้นบ้านธรรมดา
อืม อ๋อ ลูกนี้ก็ได้เหมือนกันนะฮะ
อ่า
นี่ครับ
ออกเขียวๆ
นี่เหลืองแล้วมีติดเขียวอยู่แบบนี้ก็คือใช้ได้อย่างตรงเนี้ยเรากินเค็มบักนัดกันมา ตั้งแต่ปู่ย่าตายายแล้ว
ปู่ย่าตายายแล้วครับตั้งแต่จำความได้
แล้วทำไมถึง เกิดเมนูนี้ขึ้นมาครับ
สมัยก่อนมันปลาเยอะไง
อืม
ปลาเยอะแล้วก็จะทำยังไงล่ะ
กินไม่ทัน
ถนอมอาหารใช่มันกินไม่ทัน
อ๋อป ลาเยอะอุดมสมบูรณ์มากกินไม่ทัน
เออ ใช่
ได้มาแล้วทำยังไงดี
เออแล้วก็ไป
ก็เลย
เอาไปหมักใส่สับปะรดนี่
อืม
ใส่เกลือด้วยเออมันก็รสชาติดี
ครับ อ่า
พอไปกินแล้วโอ้โห
อร่อยใช่ไหม
อร่อย
เก็บไว้ได้นานด้วย
เก็บได้นานด้วยเป็นปี
แทนที่ปลามาเยอะๆแล้วกินไม่ทันก็เสียหายไป
ทิ้งไปเฉยๆนอกจากทำปลาร้าแล้ว
อ๋อ
เออเราก็มาทำตัวนี้ได้
อย่าลืมกด subscribe และติดตามรายการตามอำเภอจานรวมไปถึงรายการดีๆของทางช่องอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 ด้วยนะคะ